ก้มกราบมนัสน้อม วรจอมวิชาจารย์ นบองค์ พระทรงญาณ ชินบุตร ชิโนดม เอกทรง พระนามจัน ทสโร วิสุทธิ์สม ทวยเทพมนุษย์พรหม อภิวันทนาการ ท่านหวัง วิมุตติพ้น ชนะกลพญามาร มุ่งสุด นฤพาน อธิญาณพระนำชัย พลีชีพถวายสาร มุนินาถณเพ็ญใส หยุดนิ่ง สนิทใน หฤทัยณกลางกาย ดวงธรรม สว่างล้ำ พหุธรรมกายพราย เห็นสุด ตลอดสาย วรกายวิเศษสาร วิชา พระชาญเฉียว มานาเดียวผจญมาร ปราบสิ้น กิเลสราน อภิบาลมหาชน รู้แจ้งกระจ่างจิน พระทวินจะรวมพล หยุดนิ่ง รู้มรรคผล อนุสน พระตนทัน ยอมตายมิยอมแพ้ มานะแน่ มิแปรผัน กรำศึก ทุกคืนวัน สลาพลัน อุทิศพลี ใจท่าน มิหวั่นไหว จะขยายพระศาสี สร้างพระและคนดี คุณมีตลอดชน ด้วยเดชะสรรเสริญ สู่เจริญพิพัฒน์ผล ขอพรพระมงคล เทพมุนีพิชิตมาร อวยชัยมาลายโศกนิรโรคลุภัยพาน โสภสุข เกษมสาร ธนาจักรพัดมี รู้แจ้งพระธรรมา รู้วิชาพระชินสี เปี่ยมบุญญาบารมี สุขสัน นิรันดร์กาล